สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง พบกับลูกอีสาน ชาแนลครับ เปิดช่องใหม่นะครับเด้อติดตามกดติดตามให้แน่ กดติดตามกด ซับสไครบ์ มื้อนี้ลูกอีสานสิพาเข้าครัวครับ สิพามาออมพวงไข่ ออมพวงไข่ให้พี่น้องกินเด้อ ออมพวงไข่อีสานบ้านเฮาสิเป็นจั่งใดติดตาม ลูกอีสานชาแนลสิพาไปเฮ็ด ครับเริ่มกันเลยนะครับเด้อ อย่างแรกมีบักพริกนะครับ พริก ใส่ บ่หลายครับจักสองสามหน่วยคนกินบ่เผ็ด ใส่กระเทียมครับ กระเทียมเปียงหนึ่ง ดับข้าวจักหน่อยครับกระเทียม มีพริกมีกระเทียมครับใส่ตะไคร้ ไข่กับล่างจักหน่อยนะครับเด้อ ตะไคร้ซอยบางๆ ว่าเฮาสิตำอีกเทื่อนึงนะครับเด้อ เฮาสิได้มาตำกันอีกเทื่อนึง เฮาซอยแค่บางๆนะครับเด้อ พี่น้องผู้ใดบ่เคยเฮ็ดแนวกิน บ่เคยเฮ็ดออม ใส่สูตรเดียวกันครับกับออมเนื้อออม ปลา มีพริกมีกระเทียมครับ แล้วก็มี <coughs> ตะไคร้ โขกๆให้ละเอียดจักหน่อย โขกให้ละเอียดจักหน่อยนะครับเด้อ ครับ ทีนี้เราก็เอาพวงไข่มา นี่ครับพวงไข่ พวงไข่ ซี พี โอเค เอาพวงไข่มา ที่นี่เราไปล้างจักหน่อย ไปล้างนะครับเนาะบัดนี้ ล้างล้างน้ำสะอาดจักน้ำหนึ่ง ล้างล้างน้ำให้สะอาดเลยครับเด้อ ล้างน้ำสะอาดเราก็เทน้ำออกจักหน่อย ล้างน้ำสะอาดเรียบร้อยแล้วก็มาครับ มาหาเครื่องปรุงเฮาคือเก่า นี่ครับ เครื่องที่เราตำไว้นะครับเด้อ เครื่องที่เราตำไว้ เอามาคลุกกันกับพวงไข่เลย คลุกใส่กัน คลุกใส่กันกับพวงไข่นะครับพี่น้องเด้อ ติดแก๊สครับ ติดแก๊สขัวใส่กันกับเครื่องครับ กับพริก กับตะไคร้ขัวใส่กันครับ ขัวใส่กันให้มันหอมๆครับ ให้พวงมันสุกจังหน่อย ให้ไส้มันเปื่อยออก คันไส้มันเปื่อยแล้วเราบีกินได้เลยครับเราบ่ต้องสับ เราสีกกินเลย ในช่วงเวลาที่เราขัวนะครับเนาะเราก็เด็ดใบมะกรูดใส่นำ เด็ดใบมะกรูดใส่ใบมะกรูดอ่อน ใบมะกรูดอ่อนใส่นะครับเนาะขัว มันแห้งเขาก็หยอดน้ำจักหน่อยนะครับเนาะ หลังจากนั้นพอมันสุกจักหน่อยเขาก็ปรุงเลยครับ อันนี้ผงชูรสครับ ผงนัวนะครับเด้อใส่หลายแซ่บหลาย หยอดน้ำปลาครับ น้ำปลาไม่ต้องใส่หลายครับ น้ำปลาไม่ต้องใส่หลายครับเพราะว่าเราสิใส่ปลาแดกน้ำ หยอดปลาแดกน้ำจอก จักทัพพี่ไงหนึ่งหมดแล้วครับ สิ่งที่ขาดไปเลยนะครับหัวหอม หอมแดงกระเทียมบ้านเฮานี่แหละ หั่นใส่สดๆเลย หั่นใส่จักสองสามหัว หอมแดงนะครับเด้อหั่นใส่ ไฟมันแห้งกดเขากับพรไฟลงครับ วางที่เขาปรุงเลย ถ้ามันสีใหม่เขาก็หยอดน้ำนะครับเด้อ หยอดน้ำจังหน่อย เครื่องปรุงเขาก็มีชูรสครับ น้ำปลาเกลือ ปลาแดกครับ บ้านๆเขาเลยครับ คนจังหน่อยครับ ระหว่างที่รอพ่วงไข่สุกนะครับ ผักซีลาวครับพี่น้อง ผักซีลาวเด้อนี่ <coughs> เอาไปล้างจักหน่อย ชีลาวมีสีหอม สีหอมมาละสิบบาทตลาดเท่านี้แหละ ปาดหัวมันออก ครับระหว่างรอผักสุกเราก็ หั่นใส่เลยครับ ชีลาวครับ ใส่เสร็จแล้วคนนะครับบัดนี้ ครับสวัสดีครับถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ อ่อมพวงไข่ของเฮามื้อนี้อีสาน ลูกอีสานพาเข้าครัว มื้อรุ่นสิพาไปไสติดตามกันต่อไปครับ มื้อนี้เข้าครัวกินอยู่นี่ซะก่อนมื้อรุ่นสิพาไปยามผู้เฒ่าผู้โถทางพุ่นละ บ้านโคกอีโดย <laughs> ไปว่าเพิ่นกินแลงกับหยังเนาะผู้เฒ่าเนาะเออเฮาไปหายามยามถามข่าว เดี๋ยวสิพาพี่น้อง กินอ่อม หมกไข่มื้อนี้ ถือว่าอันเป็นเสร็จเรียบร้อยครับ